แรงใจท้าย Facebook ส่วนแพ็กเอเอาละฮะมาแล้วครับ ราชสีห์เมืองปทุมนุคลอง6เจ็กอาร์มบางขุนนนท์ลงเรื่องสมพงษ์คลอง7 SPK 7ทอสุด LMN ครับวงล้อเอสตองขับขี่โดยอาร์มระยองโอ้โหประกาศชื่อทีมนี้เหนื่อยชิบหายเลยยาวจัด
สายตามุ่งมั่นมากครับภูวนัท ทัพบุไร
สับเจริญไปก่อนฮะ และไปนิ่งๆเรียบๆเลยครับเอาเลยฮะไฟทอร์นาโด ตามติดไปด้วยราชสีห์เมืองปทุม ดูจากมุมกล้องตรงนี้ยังไปดีอยู่ทั้งสองรันครับทั้งสองแทร็กครับท่านโทษ เสียงกุยมาไหม 20.428 ครับอันดับ2นะฮะโอ้โหติดๆเลยครับหนูของหกหยุดอยู่ที่ 20.283 ไอ้สัตว์บ้าไปแล้ว โอ้โหอะไรครับเนี่ย 20.283 หมังสีสอง
โอ้โหเกิดอะไรขึ้นฮะ
เฮือเฮือ เฮือ
โอ้นี่ฮะ
โอ้โหเย็นเป็ดโอ้
ราชสีห์เมืองปทุม
อะไรครับเนี่ย
ภูวนัท ทัพอุไร
เต็มอัลบั้ม
เต็มคาราเบล
แรงไม่เกรงใจใครนุคลองหก
ดุดันไม่เกรงใจใคร
ไม่เกรงใจใคร เย็ดเป็ดโคตรพ่อโคตรแม่